วันนี้ผมจะมารีวิวเตาเหล็กนะครับซึ่งทำจากกระทะเหล็กนะครับกระทะรถยนต์ของเรานี่เองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างรูปแบบเราทำขึ้น เป็นลักษณะไหนนะครับบอกไว้เลยนะครับว่าเตาเหล็กชนิดนี้เนี่ย ถ้าใครซื้อไปนะ ใช้ยันลูกบวชนะครับตั้งแต่ลูกเกิดถึงลูกบวชแข็งแรงมากครับ โอ้ยร้อนๆอยู่เลยนะครับนี่ครับนี่เดี๋ยวผมจะชิมให้ดูนะครับ เนี่ยอย่างนี้เลยนะครับนี่อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยโอ้โห ร้อน แซ่บมากครับนี่นะครับเป็นผลผลิตจาก เตาของเราที่อยู่ข้างหลัง นะครับนี่ ถ้าไม่ได้เตาเนี่ย หมูไม่สามารถที่จะอร่อยได้ขนาดนี้นะครับ โอเค ยังไงผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไปถามข้างหลังก่อน เป็นไงบ้าง อร่อยไหม อร่อยเพราะเตาใช่ไหม <laughs> ถ้าไม่ได้เตานี่ไม่อร่อยแล้ว เห็นไหมครับเนี่ยได้รับการยืนยันแล้ว
การันตีจาก
ครับ
อาร์มเด็กสุราษฎร์
นี่ โอ้แข็ง แข็งแข็ง ดูเห็นไหมเนี่ย แข็งมากเลย เนี่ย แข็งมากบอกไว้เลยว่า ไม่ต้องกลัวแตกกลัวอะไรโดนน้ำฉีดเข้าไปนะครับมาผมจะรีวิวใกล้ๆให้ดู มา เดี๋ยว อ่ะดูครับ ดูนะฮะเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้ของเรานะครับได้ ตรงนี้ของเราได้ทำเครื่องอัดลงไปนะครับเพื่อให้เป็นโค้งนะครับเป็นก้นกระทะนะครับดูครับ โอ้โหอย่างสวยงามนะครับเนี่ยครับนี่กำลังทำอยู่มีอีกเยอะนะครับโน่นกองอยู่ตรงโน้นอีกเพียบนะครับ อ่ะมาดูนี่เดี๋ยวผมจะทดสอบการใช้ด้วยดูขาด้านล่างนะครับ ขาด้านล่าง โอ้โหอย่างสวยงาม สวยงามมากนะครับแล้วก็ตั้ง นี่ครับตั้ง ครับมีขาตั้งให้เรียบร้อย นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองก่อให้ดูนะครับเดี๋ยวเรามาก่อไฟกัน ทดลองนึ่งให้ด้วย นะครับ เนี่ยครับโอ้ยผมบอกไว้แล้วว่ามันสุดยอด อ่ะโอเคขอฝากเตาเหล็กไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเตาเหล็กนะครับขอบคุณมากครับ